อุโมงค์ขุนตาน ลำพูนลำปาง รู้ไหมว่า กว่าจะสร้างเสร็จต้องแลกด้วยชีวิตคนงานไปเท่าไหร่ ทั้งอุบัติเหตุ ทั้งโรคภัย ฆ่าชีวิตพวกเขาไปมากมาย ว่ากันว่า ทุกเที่ยงคืนจะได้ยินเสียง ตอก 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 เสียงค้อน เสียงจอบ กระทบหินดังก้อง มาจากปลายอุโมงค์ที่ไม่มีรถไฟวิ่งผ่าน เคยมีคนเล่าว่า ตอนนั้นดึกมากแล้ว เขาขับรถไฟผ่านมา จู่ๆ ไฟสัญญาณก็เปลี่ยนเป็นสีแดง แดงฉานเหมือนเลือด ทั้งที่รางว่างเปล่า ไม่มีอะไรขวางหน้าเลย เฮ้ย เบรก เบรก ผู้ช่วยส่งเสียงลั่น ข้างหน้ามีอะไร แต่คนขับไม่เห็นอะไร เขาเลยฝืนขับต่อไป พอผ่านจุดนั้นมาได้ เขาเห็น เห็นเงาคนงาน ยืนเรียงราย มองมา เหมือนจะเตือนว่า อย่าเข้ามา ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคนเป็น เชื่อกันว่า ไฟแดงที่เห็นไม่ใช่สัญญาณเตือนรถไฟ แต่มันเตือนศพ ให้หลีกทาง ให้คนตายได้พักผ่อน อุโมงค์ขุนตานไม่ได้มีแค่รางรถไฟ แต่มันยังมีวิญญาณที่ยังคงทำงาน ไม่เคยได้พัก